ขับรถอยู่บนถนนศรีหราชเดโชชัย มุ่งหน้าสี่แยกบ้านคลอง เห็นร้านนี้เด่นอยู่ริมถนนก็อยากกินจิ้มจุ่มขึ้นมา เลยต้องขอลอง ชื่อร้านเขยร้อยเอ็ดจิ้มจุ่มลาบอีสาน บรรยากาศดีแนวแนวคันทรีพร้อมฟังเพลงโฟล์กซองเพื่อชีวิตกันแบบสดๆ ร้านเขาเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืน เมนูหลักๆ นอกจากจิ้มจุ่มก็มีลาบ ส้มตำ ยำทอดต้ม แนวอีสานแบบแซ่บๆ วันนี้เลยขอจัดเบาๆ จิ้มจุ่มหมูรวมเนื้อ จานใหญ่ ในราคาชุดละ สองร้อย บาท มากันสองคนก็ถือว่าอิ่ม ผักน้ำซุปน้ำจิ้มก็ตักฟรีกันแบบไม่อั้นอีก สองร้อย ถือว่าคุ้ม น้ำจิ้มแจ่วก็รสเด็ดรสออกหวานนำ น้ำร้อนได้ที่ก็จัดการใส่ผักใส่หมูรวมเนื้อที่หมักกับไข่ไก่ลงไป จุ่มในหม้อ ระหว่างรอหมูสุกก็สั่งย่างรวมก้อยเนื้อดิบมาชิม หมูย่างเนื้อนุ่ม จุ่มกับน้ำจิ้มแจ่วแจ๋วเลย ก้อยเนื้อดิบอันนี้แนะนำ รสชาติดีเนื้อสดสบาย กินคู่พริกกระเทียม อือหือแซ่บอีหลี ขอเวลาสักครู่ เรียบร้อย ร้านเปิดทุกวันห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืน